เอ้ย อิ่ม
กินอะไรมานี่นี่
หนูกินข้าวหมกข้าวหมกเนื้อที่อร่อยที่สุดในสามโลก
ที่ไหนวะ
อย่าแบบจั่วหัวเหมือนในทวิตค่ะที่บอกว่าร้านลับแล้วก็แบบลับแบบอะไรก็ไม่รู้
เออที่ไหนวะก็พูดมาด้วยสิว่าร้านอะไร
มันชื่อร้านว่าข้าวหมกสยาม สายสี่ ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
อุ้ย
ตรงที่มันขายตรงสี่แยกทศกัณฐ์อะนะ
อาร์โอ วี
อะ อะ
มันมีร้านข้าวหมกไก่ชื่อสยาม
ไม่รู้ว่าแต่ แต่ แต่หนูขับไปกินถึงนู่นเลยอะไอ้ตรง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตรงสายสี่
ข้าวหมกไก่สยามไม่ได้มีตรงไอ้นี่หรอตรงพุทธมณฑลสายสองอะตรงสี่แยกทศกัณฐ์ก็มีนะ
เออป้าหนู ป้าหนูก็บอกว่าป้าหนูก็ บอกว่ามันขายแถวนั้นเหมือนกันแต่ว่า
Fighting makes me feel truly complete.
หนูไม่รู้มันอยู่ไหนหนูก็เลยขับไปกินตรงนู้น
ใช่ อยู่ตรงสี่แยกทศกัณฐ์ใกล้ๆร้านขายยา
จริงเหรอมันมันเจ้าเดียวกันเหรอ
ใกล้เดียวกัน
<laughs> คือคือเราขับไปไกลมากแบบเกือบเกือบเกือบหลุดเกือบออกจากกรุงเทพอ่ะ
Life is a battle.
เฮ้ยแต่ว่ามันใกล้บ้านนี้มากนะสิบนาทีก็น่าถึงแล้วนะ
ใช่
แถมเป็นสาขาแรกด้วย
หนูขับไปนู่นเลยค่ะ
เคล็ดลับ เคล็ดลับความอร่อยหรือเปล่าคะหยาดเหงื่อหรือน้ำตา
ต้องขับไปไกล คืองง
หนูคิดว่า เอ้ยหนูลืมเปลี่ยนรูน่ะ
Those with brains don't often use them.
ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดของเลยอะไรวะเนี่ย
What a shame.
งง ป่าหนูโดนตัดหมด
รอก่อนกำลังไป
แต่ว่าพี่เอาแดงมาให้อยู่ได้
โอเคครับ
อ่า ต้องออกอะไรแล้วเนี่ย อะไร
ร้านที่มันขายหมกไก่หมกเนื้อแล้วก็ซุปหาง วัวปะ
I kill for a living.
ใช่น่าจะใช่ค่ะ คือมันอร่อยมากเลยพี่
เอองั้นร้านเดียวกันละนี่ ใช่ใช่มันอยู่สายสองมาตั้งนานแล้วนี่อยู่ตั้งแต่พี่แม่งตัวเท่าฝาหอยอยู่เลย
เออพี่ พี่อย่าพูดแบบนี้มันต้องมันมันอืม
จริง
พี่คะ
มันมันอาจจะรสชาติไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ
มันมันไม่ได้แล้ว
มันจะไม่เหมือนกันได้ไงก็มันสาขาก็มันเจ้าของเดียวกัน
ไม่รู้แหละแต่ว่า
อุ้ยมันฟิก
สายสี่ก็อร่อยค่ะ
An ally has been defeated.
ไม่แล้วตรงสายสองพีเขาตะกันอ่ะมันเป็นสาขา original ด้วย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อร่อย
นี่หนึ่งกับเงียบเลย
เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งใจตั้งใจเล่นอยู่ค่ะเดี๋ยวควงไม่โดน
Fighting makes me feel truly complete.
You have defeated an enemy.
รอก่อนกำลังไป
เฮ้ ย
An enemy has been defeated.
คือหนูขับไปกินไกลมากเลยอะ
อืม
Get away from me!
ไม่มันหลังก็เขียนว่าข้าวหมกไก่สยามไอ้ตรงนี้ก็พอแล้วไอ้อะไรวะไอ้ตรงสีอสกันอะ
ทำไมอะ มันมันเปิดก่อนไอ้สายสี่อีกเหรอ
Life.
เปิดก่อนนี้ก็นี่สาขาแรกอะ
An ally has been defeated.
ร้านนี้มีน่าจะแบบยี่สิบปีแล้วมันคือมันตั้งแต่พี่กินแต่พี่ยังเด็กๆอะ
Enemy double kill.
ตั้งแต่พี่เกิดเลยเหรอ
อยู่ร้านใกล้ ตั้งแต่พี่ยังเด็กอะ เกิดไหมไม่รู้ตอนเกิดพี่ก็ไม่ได้มา search อินเทอร์เน็ตแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
เลยว่าจริงๆพี่มิ้นเป็นประธานบริษัทร้าน
Minchung Harami win.
เออบริษัท
นี้
แน่เลยค่ะ
จริงใช่พี่หรือเปล่าวะ ก็นึกว่าจะมีร้านอะไรเออร้านแบบอืมอะไรงี้ชื่อมันคุ้น
An enemy has been defeated.
เวทมัน
ร้านมันมีห้องแอร์ไหมพี่ตรงสายสองอะ
อะไรนะ
ร้านมันมีห้องแอร์ปะ
An enemy has been defeated.
มีมี
Fighting makes
An ally has been defeated.
พี่เนี่ย เหมือนกับยังพยายามหาความแตกต่างของร้าน <laughs> เพื่อปลอบประโลม
อืม
You have defeated an enemy.
หัวใจที่บอบ ช้
ก็ข้างในมันเป็นห้องแอร์
An ally has been defeated.
อื ม ร้านใหญ่ไหมคะ
คือถ้าเกิดขับรถผ่านตรงนี้ประกันก็น่าจะต้องเห็นนะมันก็ใหญ่อยู่ อยู่ข้างๆร้านขายส้มตำอะ
หนูขับผ่าน บ่อยมากแต่ว่า
เออ
ไม่เคยเห็น
Life is a battle.
นะ
มันมันอยู่มันติดกับร้านขายส้มตำเลย
ไอ
Your team has destroyed a tower.
้ ร้านขายส้มตำก็ไม่เห็นนะ ตรงนั้น
นี่มันอยู่ตรงแผงกันเลยนะ
มีแต่ร้านอะไรอะตำเต็กตำเต็กอะ
Enemy ultimate.
ต้มอ๋อ
Come hither.
บาง
นี่เนี่ยอยู่สายสองตรงไหนเนี่ยพี่เริ่มจะงง
ำมันเกินไปไหมหน้าตัวนั้น
Shut down.
ที่มันเป็นร้านขายส้มตำกับสเต็กเอาตามติดอีก
And my burden.
น่าจะรู้สึกผิดพลาดในชีวิตอยู่
กดดัน
Uh-huh.
อืม
Just as I expected.
มาดิมาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ มาดิมาดิมาดิ
มึงออกไปล่อดิค่ะแวนมึงให้กูไปล่อมึง
ข้าวหมกไก่เขาใส่อะไรไปหรือเปล่า <laughs> ทำไม ทำไมพี่ได้
ใส่ความอร่อยที่มีขายแถวบ้านค่ะอย่า
An enemy has been defeated.
ไปกินไกล
คือข้าวหมกไก่มันมีอะไรดีคะทำไมพี่เนี่ยถึงดีดขนาดนี้
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เฮ้ยพี่ต้องขอบคุณ แวนนะที่ ตีที่ตีมังกรเล็กให้กูเนี่ยแล้ว ก็มึงก็ไม่เอาเออดีจังสรุปใครเป็น
It is but an open wound surrounded by sharks.
carry วะ
บอกว่า ฮะ
หนูแค่บอกว่าข้าวหมกไก่มันใส่อะไรทำไมพี่เนดีดจัง
Melodies go unheard.
นี่กินข้าวหมกเนื้อใครเขากินข้าวหมกไก่กัน
Treasures go unseen.
แล้วคนนี้ข้าวมันไก่
มันมีหลายหมกเหรอคะ
เขาผิดอะไรคะ
เข้าไปเลยอาจารย์
จริงค่ะ
Onslaught.
แล้วคนที่กินข้าวหมกไก่เขาผิดอะไร
อาจารย์อย่าออกมาทางนั้นนะอย่าออกทางนั้นอย่าออกทางนั้น มาทางนี้มาทางนี้โอเค
ข้าวหมกไก่นี่มันใช่ที่ข้าวมันเหลืองๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะข้าวหมกข้าวหมกเนื้อก็เหลืองเหมือนกันค่ะแค่เปลี่ยนจาก
Affect.
An enemy has been defeated.
ไก่
ถ้าเดียวกันเลยนะหมอกแค่มันเปลี่ยนคนละเนื้อเอาแล้วเดี๋ยวมึงตายหรอก
ใช่
An
แวน
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินข้าวหมกไก่เลยค่ะ
ally has been defeated.
ฮะ
Your Team has destroyed a tower.
จริงเหรอน้องหมอก
Your team has destroyed a tower.
จริงค่ะ
พี่ไม่แปลกใจเลยที่น้องหมอกจะกินแซลมอนกับซอสมะเขือเทศ
Bloodbath.
เอออันนี้อันนี้น่ากลัวจริงนะ แซลมอนซอสมะเขือเทศนี่คือกินเข้าไปได้ไง
Melodies go unheard. Treasures
ก็หนูไม่กินดิบไงคะหนูก็
คือเราควร
unseen.
พยายามจะหาวิธีกินแบบแซลมอนดิบให้เหมือนชาวบ้านเขา
แต่ถ้ามันฝืนขนาดนั้นพี่ว่าก็อยากกินเลยค่ะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องกินหรอกนะถ้าเราไม่ใช่สายอะ
หอมนะคะแบบ
นั่นสิค่ะโอ้ยเน็ตไหลอีกแล้ว
มีใจ เริ่มเครียดแล้วค่ะอยู่กับ carry เน็ตไหล
ไม่เป็นไรค่ะหนูเลือกยอมมาเพราะสิ่งนี้ค่ะต่อให้หนูเดินไม่ได้หนูก็ยังยิงอยู่หนูจะยิงจนกว่าหนูจะตาย
ท้าทายค่ะ
อะไรคือการันตีว่าจะได้ยิงค่ะถ้าเกิดเน็ตไหล
และ คือ
ก็ก็ก็ต่อให้เน็ตไหลแต่มันก็ยังมันมันก็ยังยิงอยู่ไงคะ
งงว่าอะไรคือการันตี คือเน็ตไม่คิดถึงสภาพว่าเน็ตไหลไปโดนเขาตีตายบ้างเหรอ
พี่มินคือ งงค่ะแบบไม่ได้รู้สึกอุ่นใจขึ้นกับประโยคนี้
จริงค่ะ รู้สึกอยากไปเรียนอื่นโตโลอยากหนีคุณ
เขาทำอะไรอยู่โอ้ my god
ความแตกความแตกความแตก
ฉันขัดให้แล้วอย่าโวยวายอย่าโวยวาย
โอ้ยข้างบน มีแต่เสียงกรีดร้องค่ะหนูรู้สึกข้างบนน่ากลัวจัง
โตโลโตโล protect อยู่
เก่งมากค่ะเนี่ยเห็นไหมหนูขนาดหนูเน็ตไหลหนูยังได้คิวเลยใช่ป่ะเมื่อกี้อะใช่ป่ะใช่ป่ะ
คิวอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครได้เมื่อกี้มันตายป่ะ
อืมทุกคนแยกย้ายกันไปเถอะค่ะเฮ้ยมันจะมา
ไม่รู้อะ